สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งนะครับ จากบริษัท B.J.Brothers & son นะครับ วิธีการติดตั้งยางชะลอนะครับ เป็นยางชะลอ 1 เส้น 50 เซนนะครับ เป็นเหลืองดำ นี่ฮะเหลืองดำเส้น 50 เซนนะครับ2เส้น 1 เมตร วิธีการวางยางชะลอนะครับ ก็คือสลับกันไปตามแนวนะครับ ดำเหลืองดำเหลือง หรือจะเป็นเหลืองดำก็ได้นะครับ แล้วแต่ความเหมาะสม นะครับ ติดตั้งยางชะลอนะครับ ตัวนี้ เหลืองดำนะครับ เส้นละ 50 เซน นะฮะขั้นตอนก็คือ ข้อแรกเลยวางแนวครับ วางลายแนวให้ตรงนะครับ สลับสีกันเหลืองดำเหลืองดำนะครับ แล้วก็ mark รูเจาะเพื่อจะวางพุกนะครับ 3/8 นะครับพุกตะกั่วนะครับ mark เสร็จแล้วเราก็มาทำการเจาะรูวางพุกนะครับ อันนี้นะครับรูที่เจาะลงไปนะครับ เพื่อจะยึดพุกนะครับ ใช้เบอร์นะครับ 3/8 นะครับ2 นิ้วครึ่ง นะฮะ น็อต 3/8 ความยาว 2 นิ้วครึ่งนะครับ ดอกสว่านที่เจาะใช้ 12 มิลนะครับ จะเข้าได้ก็รูน็อตพอดี เราเจาะลงไปในพื้นนะครับ ให้ได้ 2 นิ้วครึ่งพอดีนะครับ เนี่ยนะ 2 นิ้วครึ่งนะครับ เพื่อได้ความยาวของน็อตนะครับ นะขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะซัดด้วยดอกใหญ่นะครับ เจาะนำลงไปใช้กับ พุกที่เราใช้ยึดนะครับพุกตะกั่ว 3/8 นะครับ 3/8 ใช้ 16 มิลนะครับ เป็นดอกสว่านใหญ่นะฮะ นี่ฮะ อันนี้อยู่ที่ 2 นิ้ว เราซัดลงไปความลึกให้ได้แค่ 2 นิ้วพอนะครับ แค่หัวพุกเสมอกับพื้นนะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ ให้ได้ความยาวแค่หน้าพุกนะครับ นี่ครับตอนนี้ วิธีการใส่พุกนะครับพุกตะกั่วเป็นอะไรที่ใส่ยากหน่อยครับใช้ความชำนาญนิดนึง ให้เราใส่น็อตนะครับ 3/8 ยาว 2 นิ้วครึ่งพร้อมแหวนนะครับ หมุนเข้าไปก่อนนะครับหมุนเข้าไปก่อน พอเรา ได้แล้วนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ เคลียร์รูให้สะอาดนะครับ เคลียร์รูที่เราจะวางพุกให้สะอาด สวมลงไปครับ นะฮะค่อยๆใช้ ค้อนนะครับหักลงไป แบบนี้นะครับ เหมือนกันทุกรูนะครับ นี่ครับเสมอพื้นนะฮะ ทีนี้เราก็มาทำการ ถอดตัวพุกออกมาก่อนนะครับ แบบนี้นะครับเคาะหัวพุกนะครับให้เสมอกับพื้นนิดนึง ก็จะได้แนวนี้ครับ ในรูนะครับพยายามเคลียร์ให้สะอาดนะครับไม่งั้นพุกมันจะลงลำบากอยู่นะครับ ตอนนี้วิธีการติดตั้งของ BJ เรานี้เราใช้พุก2ตัว2ไซส์ผสมนะครับ ก็คือพุกตะกั่ว3/8ตัวนี้นะครับ ตัวใหญ่กับ หรือเราจะมาเปลี่ยนใช้ drop in 3/8โดยใช้ขนาดน็อตเท่าเดิมครับเปลี่ยนกันแตกต่างกันที่ขนาดพุกแรงยึดเหนี่ยวเท่ากัน การใส่นะครับยากง่าย ตัวนี้ง่ายกว่า อันนี้จะยากกว่านิดนึง นะครับผมใช้2ตัวผสมครับโดยการวางแนวทะแยงของตัว บล็อกยางนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่นะเป็นพุกที่เราวางไว้นะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ อัดแค่พอตึงนะครับ หัวน็อต แค่พออยู่นะครับถ้าอัดมากก็พุกจะขาดนะครับหัวน็อตมันจะขาดจะมีปัญหาภายหลังนะครับ นี่นะครับ อันนี้พุกตะกั่ว 3/8 นะครับจะมาดูวิธีการใส่ของ drop in 3/8 ในขนาดน็อตที่เท่ากัน2นิ้วครึ่ง 3 หุนนะครับ 3/8 นะครับไม่ใช่3 หุนนะเป็นบล็อกเป็น drop in 3/8 ดูนะครับตัวนี้เราเจาะนำไปแล้ว ความยาวของตัวน็อต2นิ้วครึ่งเพราะฉะนั้น รูที่เราเจาะจะวางพุกก็ควรจะให้ได้2นิ้วครึ่งเหมือนกันครับ ตัวนี้เราเจาะนำตัวนี้ใส่ง่ายที่บอกใส่ง่ายก็คือเราสามารถวางเข้ากับชิ้นงานได้เลยโดยไม่ต้องถอดน็อตออกดูนะครับ ตอกลงไปเลย เนี่ยครับ แค่นี้แหละครับแล้วก็ เอามาอัดหัวน็อตให้แค่พอแน่นนะครับ ก็ อันนี้นะครับก็แตกต่างของ 3/8 แล้วก็พุกตะกั่วนะครับ คือ เราดูความเหมาะสมของพื้นที่นะครับในกรณีที่เรา ซัด สว่านลงไปแล้วเราไปเจอเหล็กเส้นนะครับใต้พื้นถนนจะมีเหล็กเส้น ให้เราหนี โดยการแก้ปัญหาง่ายหนีให้ไม่ใช้ drop in 3/8 จะง่ายกว่าเยอะครับเพราะการเจาะไปรูมันเล็ก หรือ จะใช้ ตัวเดียวเลยก็ได้เป็น 3/8 drop in ทั้งหมดทั้งแถวเลยก็ได้ครับแล้วแต่ความสะดวก ตามความเหมาะสมของพื้นที่ครับ จาก BJ Brothers ครับ